ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง มันเป็นเรื่องของฉันกับพ่อสามี ฉันกับพี่นวย เราได้แต่งงาน อยู่กินกันมาได้4 ปีแล้วค่ะ และฉันกับพี่เขา หลังจากที่แต่งงานด้วยกัน ฉันก็มาซื้อบ้าน อยู่ใกล้ที่ทำงาน จริงๆแล้ว ฉันกับพี่นวย เราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยกันทั้งคู่ พอเรามาทำงานในจังหวัดสมุทรปราการ เราจึงได้พบรักกัน แล้วก็ได้แต่งงานกันในที่สุด ฉันกับพี่นวย เราตั้งใจว่าจะลงหลักปักฐาน อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เพราะที่นี่สะดวกสบายทุกอย่าง ใกล้ที่ทำงาน เดินทางก็สบาย กับข้าวกับปลา หากินสะดวก ฉันกับพี่นวยจึงตกลงกันมาว่าจะมาซื้อบ้าน และต้องตั้งรกราก หลักฐานอยู่ที่นี่ หลังจากที่ฉันแต่งงานผ่อนบ้านหลังเล็กๆ ได้เกือบ5 ปี จู่ๆงานที่ว่ามันมั่นคง ก็เกิดล้มคืนไม่เป็นท่า ทางบริษัทจึงจ้างพนักงานออก ฉันกับพี่นวย เราทำงานที่นี่มาหลายปี แต่ก็โดนจ้างออก ไม่ต่างจากพนักงานใหม่ ฉันสองคนผัวเมียกอดคอกันร้องไห้ เพราะว่าไหนจะค่าภาระผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ แล้วถ้ายังอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่ไหวแน่ๆ ถึงแม้ว่ามันจะสะดวกสบายก็จริง แต่ทุกอย่างต้องใช้เงินทั้งหมด พี่นวยจึงบอกกับฉันว่า เราคงจะผ่อนบ้านต่อไปไม่ไหวแล้ว พี่เขาเลือกจะเอารถกระบะผ่อนต่อ เขาบอกกับฉันว่า ถ้ามีรถก็สามารถทำมาหากินอย่างอื่นได้อีก เพราะว่าถ้าให้ผ่อนบ้านด้วย ก็คงจะผ่อนได้ไม่เกิน 2-3 เดือน แล้วเงินที่มีก็ต้องหมดไป สู้เอาเงินที่มีกลับไปตั้งหลักปักฐานที่บ้านนอก อย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียค่าเช่า ในเมื่อมันมีทางเลือกให้กับฉันไม่มากนัก ฉันจึงต้องจำยอมทำตามที่พี่นวยบอก ฉันมองบ้านที่ฉันอยู่มา5 ปีแล้ว มองแล้วก็เสียดาย พอฉันผูกพันกับบ้านหลังนี้ไปแล้ว แต่ทำยังไงได้ล่ะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันคิดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะคะ ฉันเก็บข้าว เก็บของ เตรียมย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดของพี่นวย พี่นวยเขาบอกกับฉันว่า พ่อของเขาเตรียมตัวต่อเติมบ้านเอาไว้ให้ฉันกับสามีได้กลับไปอยู่ด้วยกัน ถ้าฉันเลือกได้ ฉันคงจะไม่ไปอยู่บ้านของสามีหรอกค่ะ เพราะบ้านเขาเป็นครอบครัวใหญ่ มีทั้งลุงป้าน้าอา อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ฉันจึงไม่ค่อยชอบ ผู้คนพลุกพล่าน พูดแล้วก็อยากจะถอนหายใจดังๆ หลังจากที่ฉันเตรียมเก็บของ เสร็จเรียบร้อย ก็มีบรรดาเพื่อนๆของสามี มาช่วยขนของขึ้นรถ อย่างว่าแหละค่ะ อยู่กันมานาน ข้าวของก็ต้องเยอะเป็นธรรมดา ลำพังรถกระบะของฉันคันเดียวก็คงจะขนไม่หมด โชคดีที่ได้รถของเพื่อนๆสามีมาช่วยขนอีกแรงหนึ่ง ฉันก็เก็บข้าวของของฉันหมด แล้วก็ออกมายืนที่หน้าบ้านเพื่อเตรียมจะเดินทาง ฉันมองบ้านที่อยู่มานานแล้วใจหาย ว่าฉันต้องจากมันไปจริงๆแล้วสินะ พี่นวยเดินมาจับมือของฉัน แล้วก็บีบมือของฉันเบาๆ เหมือนเป็นการปลอบใจ ฉันก็รู้ว่าพี่เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับฉันนี่แหละค่ะ ฉันจึงก้าวขึ้นรถไปอย่างเงียบๆ ฉันใช้เวลาออกจากสมุทรปราการตอนบ่าย 2นะคะ กว่าจะถึงบ้านของพ่อสามี ก็น่าจะเป็นเวลาช่วงค่ำๆ บ้านของพี่นวย เขาอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ ทำสวนมะขามหวานหลายสิบไร่อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ของพ่อพี่นวยคนเดียวหรอกนะคะ สวนมะขามหวานเป็นมรดก ก็คือให้พี่น้องทุกคนทำร่วมกัน พอเก็บขายได้เงินมาก็แบ่งกันคนละเท่าๆกัน พี่นวยเคยเล่าให้ฉันฟังว่า พอแบ่งกันแล้วรายได้ที่ได้ก็พออยู่ได้เลยล่ะค่ะ สามีของฉันบอกว่าจริงๆแล้วบรรดาญาติๆลงมติจะขาย แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน แต่ปู่กับย่าของสามีฉันเขาไม่ให้ขายนะคะ เขาบอกว่าเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ทำมาหากินต่อๆกันไป แล้วที่ผืนนี้ก็ยังอยู่จนได้ถึงทุกวันนี้ ฉันใช้เวลาเดินทางเกือบ10 ชั่วโมง ก็ถึงบ้านของสามีเกือบสว่างของอีกวันหนึ่งเลยค่ะ พอถึงบ้านแล้วบรรดาเพื่อนๆของสามี ก็ไปพักผ่อน เพราะว่าขับรถกันมาทั้งวัน หลังจากที่พักผ่อนกันช่วงเช้าของวันใหม่ ฉันกับสามี เขาก็เลี้ยงข้าว เลี้ยงปลาอาหาร บรรดาคนที่มาช่วย อย่างอิ่มหมี พีมัน พออิ่มแล้วพวกเขาก็ขอตัวกลับนะคะ เพราะว่าพวกเขามาช่วยฉัน ต้อนรับนะคะ เขารู้ว่าฉันมาเหนื่อยๆฉันกับสามีจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เพชรบูรณ์อย่างสบายหน่อย ขณะที่ฉันกับสามีกำลังจัดข้าวของอยู่นั้น พ่อของสามีก็เข้ามาทักทายเราสองคนนะคะ พ่อของเขาเป็นคนใจดี ยิ้มง่าย พูดจาตลกขบขัน อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีจังเลยค่ะ พ่อบอกกับสามีฉันว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้จะทำอะไร ก็ช่วยพ่อทำสวนมะขามไปก่อนก็ได้ เพราะรายได้จากสวนมะขามก็น่าจะพอให้เราอยู่ได้สบายๆ แต่ฉันกับสามีก็บอกกับพ่อไปว่า เราสองคนไม่เคยทำสวนมะขามเลย เราจะช่วยอะไรพ่อได้บ้าง พ่อของเขาก็ใจดีนะคะ พ่อบอกว่าค่อยๆเรียนรู้และศึกษากันไป เดี๋ยวก็เป็น หลังจากที่ได้คุยกับพ่อแล้ว พวกเราก็สบายใจมากขึ้น อย่างน้อยๆก็ไม่อดแน่ๆ หลังจากที่ฉันกับสามีได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน ฉันก็ได้ช่วย ทำสวนมะขาม ตอนแรกๆบอกเลยนะคะว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยจนแทบจะถอดใจเลยค่ะ แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มชินละ ไม่เหนื่อยมากเหมือนแต่เดิม แล้วพอถึงหน้ามะขามออกฝัก ฉันนี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ พ่อของสามีได้มาเรียกพวกเราแต่เช้า บอกว่าให้ไปช่วยกันเก็บมะขาม ฉันก็งงนะคะ ว่าการที่ว่าไปเก็บมะขามคืออะไร พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ พอไปถึง พ่อก็ เก็บมะขามอย่างชำนาญ พ่อ เก็บมะขาม อย่างมีฝีมือมากค่ะ เปลือกไม่มีแตกเลยค่ะ พ่อบอกว่าให้เราสองคนลองทำแบบพ่อดู ให้เลือกเอาว่าจะทำแบบไหน ที่ว่าจะเก็บได้เร็วขึ้น ทุกคนลองคิดดูสิคะว่ามะขามอ่ะ กิ่งมันเหนียวนะคะ มันก็จะเก็บยากหน่อย ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันจึงเก็บได้ ไม่มากหรอกค่ะ ค่อยๆเก็บไป แต่พ่อของสามีนี่สิคะเขานี่ แรงดีเหมือนกับหนุ่มๆนะคะ เก็บนี่แป๊บเดียวละค่ะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ ฉันนี่กับสามีต้องนั่งมองพ่อของสามีทำแล้วก็อดขำไม่ได้ค่ะ แต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่า พ่อของสามีนี่เก่ง และแรงดีสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ พ่อของสามีฉันสุดยอดไหมล่ะคะ เขาเก็บแป๊บเดียว ได้ถึง3ยกเลยนะคะ ฉันกับสามีที่เป็นทั้งหนุ่มทั้งสาว ยังทำได้ไม่เหมือนพ่อของสามีเลยค่ะ